เราเทหมดหน้าตักเลยนะครับ การทำงานครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราเองเนี่ยก็มี ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในที่นี้เนี่ยได้รับเกียรติจากพี่น้องประชาชน เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเข้ามา ดูแลบ้านเมืองนะครับ เราเองเราก็มีหลายท่านที่อยากจะเข้ามาตรงนี้ แต่ว่าท่านได้ถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้ว นะครับ การที่เราเทหมดหน้าตักเนี่ยเรื่องของการที่เราจะต้อง ทุ่มเท การทำงานของเราเพื่อพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าทุกท่านตระหนักดีว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ นะครับ เรื่องการทำงานเรื่องของระยะเวลานะครับ เรื่องของ ขีดจำกัดของงบประมาณก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ผมไม่อยากให้เรื่องขีดจำกัดของงบประมาณ หรือว่าการที่เรา ได้เข้าบริหารเนี่ยช้าไปนิดนึงนะครับ เรื่องของการใช้งบประมาณจริงๆ ก็อาจจะเป็นต้นเป็นเป็นต้นปีหน้า แต่ไม่ได้หมายความว่างบประมาณเป็นขีดจำกัดในการที่จะไม่ให้เราทำงาน ผมเชื่อว่ามีควิกวินหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถทำได้ เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน หรือแม้กระทั่งยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็สามารถทำได้ เรื่องของการที่เราจะต้อง ทำอะไรที่ทำได้ก่อนก็ทำ เข้าใจว่าแต่ละกระทรวงทบวงกรมมีแผนงานที่ มากมาย นะครับ บางอย่างขึ้นอยู่กับงบประมาณ บางอย่างขึ้นอยู่กับขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะต้องมีขีดจำกัดทางด้านเวลาหรืองบประมาณหรือหรือทางกฎหมาย ถ้าเกิดว่าอะไรทำได้ อะไรที่เป็นควิกวิน เพื่อให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเราได้ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ผมอยากจะให้เข็นออกมาได้ก่อน นะครับ เวลาที่เราไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน อย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้ เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด